สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้มาบอกเล่าตามสัญญาตามที่ได้บอกไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้จะมาคุยเรื่องอาการของเห็ดตายเย็นในฤดูหนาวนะ แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไม่ได้ลง พอดีงานในฟาร์มยุ่งนิดหน่อย วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องอาการของเห็ดตายเย็น เห็ดตายเย็นหรือเห็ดน็อคอากาศเย็นนะครับ คืออะไรนะครับ จะเจอได้ในช่วงฤดูหนาวนะครับ เป็นหัวใจหลักของเขาเลยคือฤดูหนาวเราจะเจอ เพราะว่าอาการตรงนี้นะมันจะส่งผลให้เห็ดที่กำลังจะเจริญเติบโตเนี่ยเกิดอาการชะงักนะครับ ทำให้เห็ดไม่สามารถเจริญเติบโตไปต่อได้ อาการตายเย็นนะครับ ก็คืออาการนะที่เห็ดเจริญเติบโตมาสักประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่ง ก็สักประมาณหัวแม่โป้งนะครับ หรือประมาณเหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญ 10 แล้วเจอสภาพอากาศที่ค่อนข้างเลวร้าย ก็คืออากาศเลวร้ายในที่นี้หมายถึงอากาศหนาวจัดนะครับ หรือสภาพอุณหภูมิที่ต่ำแบบกระทันหันหรือแบบฮวบฮาบ ทำให้เกิดสภาวะเห็ดช็อคนะครับ เมื่อเห็ดช็อคแล้วจะชะงักการเจริญเติบโต ไม่ว่าดอกเห็ดของคุณจะเท่าหัวแม่โป้ง หรือดอกเห็ดจะเท่าลูกปิงปองก็ตามนะครับ หรือลูกแก้วก็ตาม หรือประมาณเหรียญ 10 ก็ตาม จะเกิดอาการหยุดชะงักและไม่โตต่อนะครับ สภาพนี้ถ้าเป็นในระยะเวลาสั้นนะ สักประมาณไม่เกิน 1 วันนะครับ 24 ชั่วโมง หรือสูงสุดไม่เกิน 24 ชั่วโมง แล้วสภาพอากาศกลับคืนมาร้อน เหมาะสำหรับที่เห็ดฟางจะเจริญเติบโตได้ เห็ดสามารถเติบโตได้ต่อนะครับ วัสดุเพาะสามารถซับความร้อนได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อใดนะครับ สภาพอากาศตรงนี้ไม่กลับมาและเกิดสภาพอากาศเย็นต่อเนื่องสักประมาณ 2 วันครึ่ง เกิน 48 ชั่วโมงขึ้นไป จะเริ่มมีอาการบ่งบอกในแปลงเพาะก็คือ เห็ดไม่ยอมเจริญเติบโตต่อ เห็ดชะงักการโตนะครับ เห็ดเริ่มมีหัวที่กระด้างขึ้น เห็ดเริ่มจะเป็นเห็ดที่แตกแย้ม ถึงเปลือกหนาก็ตาม หรือไม่ก็เป็นดอกแคระแกร็นไปเลย ไม่ยอมเจริญเติบโตต่อ นั่นคือเห็ดที่ควรเก็บออกเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถโตต่อได้ ถึงแม้สภาพอากาศจะกลับมาร้อนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ขอทำความเข้าใจกับหลายท่านนะ เพราะว่าเจอหลายคำถามนะครับ หลายท่านก็ถามกับผมว่าทำไมเมื่อสภาพอากาศกลับมาแล้วเห็ดที่มันชะงักการโตอยู่เนี่ยทำไมมัน ทำไมมันถึงไม่โตต่อทั้งๆที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ถ้าอาการนี้เกิดขึ้นแล้วเห็ดไม่โตสันนิษฐานได้เลยนะครับ ข้อแรกๆหลักๆ ก็คือในฤดูหนาวนะเกิดสภาพอาการช็อคหรือที่ผมเรียกว่าเห็ดตายเย็นหรือเห็ดน็อกอากาศ ก็ไม่สามารถโตต่อได้นะครับ นะทีนี้ นะแนวทางการช่วยเหลือหรือป้องกันนะครับ สามารถทำได้หรือเปล่า นะครับ แนวทางการป้องกันเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากนะเพราะว่ามันเกิดจากสภาพอากาศเป็นหลักนะอย่างที่ผมบอกครับมนุษย์เรานะครับ หรือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาบนโลกล้วนต้องอาศัยสภาพปัจจัยในการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน เห็ดฟางก็เช่นกันครับเขาอาศัยสภาพอากาศด้านนอก ในการเจริญเติบโต เมื่อสภาพอากาศมันส่งผลโดยตรงนะครับ มันย่อมมีความ ผิดปกติผิดเพี้ยนไปตามสภาวะปัจจัยที่เขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ตามปกตินั่นเอง ทีนี้ แนวทางที่เราพอจะทำได้มีอะไรบ้างล่ะทำไมฟังดูแล้วมันดูหดหู่ใจเหลือเกิน หรือแบบโอ้ถ้าแบบนี้เราก็ทำเห็ดยากละสิในฤดูหนาวทำอย่างไรเราถึงจะ ดูแลในส่วนนี้ได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ มาออกเป็นช้อยให้ฟังว่า เราจะสามารถช่วยเหลือเห็ดในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับจำไว้อีกหนึ่งข้อก็คือเห็ดฟางนะครับ เมื่อทำพลาดแล้วคือพลาดเลยนะครับ แก้ไขได้ แต่ก็จะไม่ได้เห็ด 100%เหมือนที่เรา ตั้งใจไว้แบบแรก เห็ดฟางนะครับ ต้องเตรียมวัสดุเตรียมทุกอย่างให้พร้อมมากที่สุด นะครับ ก่อนที่จะทำการเพาะเห็ด ในทุกรอบนะ ถ้าไม่พร้อมห้ามทำห้ามทำขั้นตอนต่อไป เหมือนที่ผมบอก ถ้าขั้นตอนนี้ไม่พร้อมขั้นตอนต่อไปอย่าเพิ่งทำให้ทุกขั้นตอนพร้อมและสมบูรณ์มากที่สุด ถึงทำขั้นตอนต่อๆไปนะ ใจเย็นสักวัน 2 วันไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเห็ด ของเราที่มันจะออกมาดีๆ ในฟาร์มของเรานะทีนี้นะครับทำไมถึงเกริ่นมาถึงแบบนี้นะทีนี้นะครับอาการตายเย็นมันเกิดขึ้นมาแบบนั้น ทีนี้เราย้อนกลับมานะมันไม่มีอะไรหรอกเพราะเห็ดฟางมันก็ต้องวิธีการแก้ปัญหาคือมองย้อนกลับมาทีละ step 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 อันดับแรกมาดูเลยว่า หันกลับมาดูว่าวัสดุเพาะของเราเป็นวัสดุเพาะอะไรนะผมใช้กากมันผมก็จะมาดูว่า ผมใช้กากดิน กากล้างหรือกากสด หรือกาก ตัวไหนผสมกับตัวไหนในอัตราส่วนเท่าไหร่ สภาพกากมันเป็นแบบไหน หมักไว้กี่วันนะครับ ทีนี้เนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือ ให้ใช้กากล้างสักประมาณ 50-70% ถ้าจะผสมกากดินนะครับ ใช้ ถึง 70% ต่อกากดิน 50% ถึง 30% นะครับ หรือจะใช้เป็นกากล้างผสมสดก็ได้ โดยในฤดูกาลนี้ให้อัตราส่วนของกากล้างอยู่ในส่วนที่ไม่ต่ำกว่า 50% ของวัสดุเพาะที่เป็นกากผสมส่วนอื่นที่จะมาผสมกับเขา แต่ถ้าแนะนำจริงๆ ผมอยากให้กากล้างสัก 70 <coughs> นะครับ กากล้าง 70 กากอื่นสัก 30% โอกาสรอดเราจะเยอะนะ หรือจะเป็นกากล้างแบบ 100% ถ้าพื้นที่ใดไม่ซีเรียสเรื่องราคาของวัสดุเพาะนะ ถ้าบ้านผมเนี่ยมันก็ซีเรียสหน่อยก็คือกากล้างเนี่ยตันละ 500 ใช่ไหมครับ โรงเรือนหนึ่งเนี่ยของผมเนี่ยผมกะประมาณใช้กากล้างประมาณ 2 ตันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นโรงขนาดไม่ใหญ่มาก โรง 5 เมตรครึ่ง ยาว 7 เมตร ถาดเพาะ 6 ถาด ผมคาดว่าผมจะใช้กากล้างอยู่ประมาณ 2 ตันนะครับ แล้วก็ผสมกากดินไปอีกสักครึ่งตันนะครับ เดี๋ยวใกล้จะเพาะให้ดูแล้วแหละนะ ตอนนี้ขอเคลียร์ลานข้าวที่อยู่ด้านข้างก่อน เพราะจะใช้พื้นที่ในการหมักกากมันให้ดูนะครับ แล้วจะทำการเพาะเห็ดฟางโรงเรือนให้ดูนะครับ อ่ะ นะ เราก็จะใช้ส่วนผสมประมาณนั้น ทีนี้ในกระบวนการหมักนะครับ เราหมักให้ได้เหมาะสมที่สุดนะครับ เหมาะสมที่สุดในที่นี้หมายถึงว่า ไม่หมักจนเก่าเกินไปนะครับ ไม่หมักจนเก่าเกินไป แล้วก็ไม่ให้มีความสดเกินไป ให้หมักแบบ <coughs> กำลังพอดีนะครับ ให้กากมันมันค่อนข้างคงสภาพความร้อนได้นานกว่าปกติ สมมุติกากล้างใหม่ๆเนี่ย กากล้างใหม่ๆผมมาเนี่ย ปกติมันจะพร้อมอยู่ประมาณ 12 ถึง 15 วันนะครับ ทั้งกลับกองกลับอะไรด้วยที่แบบสมบูรณ์ เพราะในฤดูร้อนผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 12 ถึง 15 วัน ทีนี้นะครับ จากตรงนั้นนะ จากตรงนั้นนะครับ ผมจะย่นระยะเวลาเหลือสักประมาณหมักสักประมาณ 10 วัน แต่ขยันกลับกองขึ้นหน่อยนะ แต่ขยันกลับกองขึ้นหน่อย เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมนะครับ เพื่อให้กากล้างมันเข้ากันเร็วขึ้นนะครับ แต่ย่นระยะเวลาในการเตรียมกากมันให้มันน้อยลง เพื่อเผื่อวันนะครับ ที่เราจะสูญเสียไปกับสภาพอากาศหนาว ให้เห็ดสามารถเจริญเติบโตได้นะ ก็เป็นการยืดระยะอายุของวัสดุเพาะให้มันยืดได้อีกหน่อยนึงนะครับ ในขั้นตอนหนึ่งที่เราเตรียมนะ หลังจากนั้นนะครับ ขึ้นไปบนโรงเรือนเนี่ย กากมันจากที่เราเคยใส่ สมมุติใส่หนาแค่ประมาณ 3 นิ้ว ทีเนี้ยเราจะใส่ขึ้นเป็น 4 นิ้วนะ ใส่แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องล้นนี้นะ ถ้าล้นนี้เกินไปเผื่อร้อนจัดก็เดี๋ยวก็เจอมีปัญหาอีกนะครับ หรือเป็นแก๊สในชั้นเพาะอีกก็มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นการใส่กากมันใส่ให้พอดี ไม่ต้องเกิน 4 นิ้วนะครับ ตบพอตึงมือนะครับ ตบพอตึงมือนะ แล้วก็ ทำการอบไอน้ำนะครับ อบไอน้ำเราจะไม่เลี้ยงรานะครับ ผมจะไม่เลี้ยงราในฤดูหนาว อบไอน้ำเลยนะ อบให้ค่อนข้างแรง แล้วก็ยืดระยะเวลาในการนึ่งให้นานขึ้น สมมุติเคย 62 65 องศา 3 ชั่วโมง ก็เพิ่มเป็น 4 ชั่วโมง อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะ หลังจากนึ่งเสร็จเนี่ยนะครับ หลังจากนึ่งเสร็จเนี่ย ผมก็จะทำการเปิดระบายนะครับ เปิดระบายโรงเรือน แล้วก็ให้โรงเรือนเนี่ยมีความอุ่นๆ นิดหน่อยนะครับ อุ่นๆ นิดหน่อย แล้วก็ทำการหว่านเชื้อเห็ดฟางนะครับ ระยะเวลาในการเปิดโรงเรือนให้อุ่นเนี่ย ถ้าฤดูหนาวผมก็จะใช้เวลาสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ให้มันมีความอุ่นในชั้นเพาะพอดี ถ้าร้อนเกินไปก็ไม่ดี เดี๋ยวเชื้อเห็ดเราจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าฤดูอื่นหว่านอุณหภูมิปกติไปเลยนะ ฤดูหนาวก็จะหว่านแบบอุ่นหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ไม่รอว่าพรุ่งนี้ค่อยหว่านนะ ก็คือนึ่งเสร็จอบเสร็จเปิดประตูระบายไว้เลย สมมตินึ่งเสร็จบ่าย 3 โมงนะครับ บ่าย 4 5 6 โมงเย็นเนี่ยเราหว่านแล้วนะ 6 โมงเย็นเนี่ยเราหว่านเชื้อเลย แล้วก็ปิดเลี้ยงเส้นใยเลย ในขั้นตอนนี้ก็จะช่วยรักษาสภาพของวัสดุเพาะได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เสียเวลาไปกับการทิ้งข้ามวันไปอีก อันนี้เราก็ได้มาอีก 1 วันเป็น 3 วันนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้น <coughs> เราก็ดูแลนะครับ เราก็ดูแลตามปกตินะ ถ้าสภาพอากาศมันยังคงอยู่สักประมาณ 24 25 26 27 28 ไม่เป็นปัญหาสำหรับวัสดุเพาะกากล้างเนี่ย เพราะตอนกลางวันเขาจะดูดซับแสงนะครับ ดูดซับแสงมีความร้อนเพียงพอกับตอนกลางคืนอาจจะมีอากาศเย็นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ มาต่อ พอดีนึ่งก้อนเชื้อไว้นะครับ ไปดูก้อนหน่อยนึงนะ ทีนี้นะครับ อ่ะ ถึงไหนแล้ว หลังจากอุณหภูมิ 20 24 25 องศาขึ้นมันก็ไม่เป็นปัญหา เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันอาจจะมีอากาศเย็นนะครับ แต่ตอนกลางวันเนี่ยมีอากาศค่อนข้างจะร้อนอยู่นะ ก็มีแสงแดดอยู่ กากล้างคุณสมบัติข้อหนึ่งของเขาก็คือ ช่วยดูดซับความร้อนนะครับได้ดีนะ ในตอนที่มีแดดหรือฟ้าเปิดเขาดูดซับความร้อนได้ดีนะครับ <coughs> ทีนี้ นี่คือเรื่องของการใช้วัสดุเพาะในฤดูหนาว แนะนำให้กากล้างเป็นหลักนะครับ วิธีที่2นะครับ ในส่วนของที่2 โรงเรือนควรใช้โรงเรือนที่มีขนาดย่อมลงมา อย่าใช้โรงใหญ่ในการเพาะนะครับ โรงใหญ่ในหน้าหนาวสิ่งที่ทำยากเลยคือ การนึ่งไอน้ำที่ค่อนข้างยากนะครับ หลังจากขึ้นวัสดุเพาะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยิ่งใส่หนาการนึ่งยิ่งต้องใช้เวลานานขึ้นนะครับ ยิ่งต้องอาศัยแรงของเครื่องนึ่งเนี่ย เตานึ่งเนี่ย ที่แรงมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าวัสดุเพาะที่มีความหนาหรือปริมาตรที่มากขึ้น ย่อมต้องการระยะเวลาในการนึ่ง หรือต้องการความร้อนในเวลาที่มากขึ้นนะครับ นั่นเอง แต่เมื่อใดที่เราใช้โรงเรือนขนาดย่อมนะครับ เราจะประหยัดเวลานึ่ง ประหยัดเชื้อเพลิงในการนึ่งนะครับ แล้วก็การนึ่งค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิง่าย ดูแลในฤดูหนาวได้ง่ายนะครับ นี่คือข้อดีอย่างที่2นะครับ การเลือกใช้โรงเรือน ขนาดโรงเรือนนะครับ อย่างที่3นะครับ ประเภทของโรงเรือนนะ มัน <coughs> โดยการเพาะเห็ดฟางเนี่ยส่วนมากจะเป็นผ้าใบสีฟ้าใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ผ้ายางใสนะครับ โรงเรือนที่เป็นผ้ายางใส และคลุมทับด้วยสแลนหรือผ้าใบสีฟ้าก็ได้นะครับ อีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะช่วยรักษาอุณหภูมิได้ดีมากขึ้นนะครับ หรือกรณีอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นโรงปูนเลยนะ แบบนี้จะช่วยบังทั้งลมนะครับ กันลมกระแทก ตอนกลางวันกำแพงปูนผนังปูนดูดซับความร้อนของดวงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์ ตอนกลางคืนก็จะมีความอุ่นของปูนผนังกับพื้นนะครับ แล้วก็จะบวกกับความร้อนกากมันที่มันจะระอุอยู่ในนั้นเข้าไปอีก อันนี้จะเป็นการเพาะเห็ดฟางในหน้าหนาวนะครับ ที่แบบได้ผลดีมากกว่าวิธีอื่น คือโรงปูนนะครับ โรงปูนจะรักษาอุณหภูมิได้เสถียรกว่า แล้วเห็ดค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์รอดและออกดีกว่า ทำไมถึงบอกว่าแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมทำโรงปูนอยู่นะ ผมทำโรงปูนอยู่ แล้วทีเนี้ยโรงเปล่าๆเลยนะครับ ผมเดินเข้าไปตอนนั้นอุณหภูมิข้างนอก 16 องศานะครับ เมื่อ 4 วันที่ผ่านมาอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยแบบนี้เลย 16 องศา ประตูโรงปูนผมก็ยังไม่ได้ทำเสร็จนะ ผมก็เดินเข้าไป ข้างในเนี่ยค่อนข้างอุ่น อุ่นจนรู้สึกว่าไม่ต้องห่มผ้า แล้วก็สามารถนอนได้เลยนะครับ สามารถรู้สึกว่าสบาย อุ่นสบายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาบวกกับวัสดุเพาะที่เป็นกากมัน หรือวัสดุเพาะที่เป็นทะลายปาล์มก็ตามที่มีความร้อนขึ้นเนี่ย ไปอยู่ในนั้นอีก มันก็จะบวกความร้อน อุณหภูมิในนั้นก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 30 องศา ในขณะที่ข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิแค่ 16 องศานะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้โรงเรือนและขนาดโรงเรือนก็มีผลค่อนข้างมากเหมือนกันในฤดูหนาวนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนที่ 4 ก็คือการเลือกใช้เชื้อเห็ดฟางที่เหมาะกับฤดูหนาว อ้าวนะ เดี๋ยวเราไปติดตามใน EP ต่อไป และจะมาบอกว่า มันมีข้อแตกต่างหรือได้เปรียบกันแบบไหน การเลือกเชื้อที่ดีมาในเพาะในฤดูหนาวนะครับ มันส่งผลมากน้อยแค่ไหน หลายคนเข้าใจว่าเป็นเส้นใยเหมือนกันใช้อะไรก็ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนทัศนคติและความคิดของคุณไปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเพาะเห็ดฟางในฤดูหนาว เรื่องการป้องกันอาการตายเย็น และสาเหตุของการเกิดอาการตายเย็นนะครับ ขอทิ้งไว้ท้ายคลิปหน่อยนึงนะครับ อาการตายเย็นถ้าเป็นหนักๆในวัสดุเพาะที่เป็นกากดินนะครับ หรือวัสดุเพาะที่มีความเย็นมากๆ ความชื้นมากๆ เห็ดดอกใหญ่ก็ตามนะครับ จะเกิดอาการยุบและฝ่อ หรือมีลักษณะเป็นเห็ดสมอง เห็ดสมองคืออะไร เห็ดสมองคือดอกที่ยุบและบี้เข้าไปนะครับ บี้เข้าไปตรงยอดตรงอะไรนั่นแหละ ไปจับไปตัดไปคลำดูดอกจะเป็นกระด้างกระด้างหน่อยนึง นั่นคืออาการตายเย็นขั้นรุนแรงนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเรียนรู้เรื่องการใช้เชื้อเห็ดฟางกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ